ยกให้ลงก็ค่อยไปแยกกันมามาเพื่อตรงนี้น้องหนึ่งหวัง
วันนี้วันพระมาถือศีลแปดนะคะ วัดถ้ำโพธิสัตว์
เงียบหรอก
เออล่าอยู่มันเนี่ยทำบุญนะเดี๋ยวกว่าก็ล่า
มาเนี่ย มาเนี่ยอยู่ก็ได้เราเด้อมาเนี่ย เออแม่นเพื่อเอาเอาเบียร์ไว้มีผมมาวางลงกันนะ
หลังจากที่เรารับศีลแปดแล้วนะคะ เราก็จะไปที่โรงครัวอีกด้านฝั่งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะไปรับอาหารมาทานที่ศาลาที่เรา อ่า ออกมาเมื่อกี้นะคะ เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้ว
เข้าไปยายแล้วติ
พวกเราก็จะได้เดินทางไปที่วัดร่มโพธิ์ ตามพระอาจารย์นะคะ เพราะว่าพระอาจารย์จะได้ไปสวดปาฏิโมกข์ที่วัดแห่งนั้นค่ะ
ว่าที่แตกเลยแตก
ตอนนี้กำลังเดินทางไปวัดร่มโพธิ์ค่ะ
พอ นั้นก็ปล่อยน้ำไม่ได้นะก็อุกใจอุกใจนี่นะก็ต้องถามสถานว่า เวลาตัวตอกอยู่เล็กนั้นปวดไข้ไปหัวเอาเองนั้นเอง โอกาสอะไรนะพวกเราเบิดนะอันนี้พากันซอยแต่คาสร้างกับคานี่
ซอจอเกเบาโลมันมีอยู่รอบซ่องนะ แต่ห้าง
ถึงแล้วค่ะวัดร่มโพธิธรรมเดี๋ยวเราก็
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดร่มโพธิธรรมนะคะ
กำลังจะเดินทางเข้าไปข้างในนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าด้านหน้าเนี่ยเป็นเป็นกระจกหรือว่าเป็นพลาสติกแต่ดูเหมือนกระจก แต่ก็ไม่ได้ถามนะคะว่ามันคือพลาสติกหรือว่ากระจก เขาก็จะกรุณาถอดรองเท้าไว้ด้านล่างนะคะ คือต้องถอดรองเท้าไว้ด้านล่าง ตอนนี้ถึงหน้า แล้ว วัดร่มโพ อะไรนะ อะไรก็ พากันถ่ายรูป คือตรงนั้นก็จะเป็นกระจกนะคะ กระจกล้อมรอบไปหมดเลย แล้วก็จะมีพื้นที่เยอะมากๆ ก็จะมีหมู่บ้านที่อยู่ด้านนั้น ตอนนี้เราอยู่ใน ศาลา วัดร่มโพธิธรรมแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือรอให้พระท่านมาครบก่อนนะคะ ถึงจะทำพิธีได้ ซึ่งพระสงฆ์ท่านก็ยังมาไม่ครบนะคะ ก็จะทยอยมาเรื่อยๆ ส่วนอุบาสกอุบาสิกาก็มากับพระอาจารย์เป็นบางส่วนค่ะ บางวัดก็ไม่ได้มา ส่วนวัดแห่งนี้นะคะ ก็จะเป็นวัดร่มโพธิธรรมนะคะ ก็จะมีพื้นที่ที่กว้างใหญ่มากๆ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ากี่ไร่เหมือนกัน แต่ว่าด้านหลังจะเป็นหมู่บ้าน แล้วก็จะมีร้านค้ามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวอีกสักพักก็จะเริ่มพิธีแล้วค่ะ
เอาไปทำงานคืออย่าง สิ ตอนสกอนนั้น คือส่งไปจดหมายส่งไป นอไปบอกไปส่งไป ทำมันสิบ่ทันฮอด
สวดปาฏิโมกข์จบแล้วนะคะ แล้วก็จะกลับวัดกันแล้ว หลังคานั้นงามจังเนาะยายเข็ม นั่นหลังคานะเหมือนของประเทศจีน หลังคา
งานกันเนาะ
ค่ะก็ติดกับถนน
ได้เลยจ้ะ
จ้า
ว่าไหม
เอาแล้วเดี๋ยวในถังเลย เอาน้ำเปล่า
ชอบกล้วย กาแฟ
ตอนนี้พวกเราก็กำลังเดินทางกลับวัดนะคะ ก็จะเป็นเวลาประมาณ
หลังคาเหมือนประเทศจีนเลย นั่งสมาธิ
บ่าย บ่ายสองหรือเปล่า ประมาณนี้นะคะ ที่ออกจากวัด ร่มโพธิธรรม พื้นที่ตรงนี้สวยมาก ดูหลังคาทางประตูทางเข้าเหมือนเหมือนประเทศจีนเลยนะคะ สวยงามมากๆ เป็นสีทอง แล้วก็พื้นที่ก็กว้างใหญ่ค่ะ กว้างใหญ่แล้วก็สะอาดเรียบร้อย สะอาดหูสะอาดตามากๆ แต่ว่า